สวัสดีครับก็ มาลองกันอีกวันหนึ่งนะครับกับ ORA R1 วันนี้ พอดีมีเพื่อน แนะนำมาบอกว่า ลองทำให้ดูหน่อยซิว่าเอา แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ที่เราเก็บไฟนะฮะ แล้วก็ชาร์จลง รถอย่างเดียว ใช้แบตเตอรี่ ถ่ายลงรถเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าเอาแบตเตอรี่ นะที่ผมมีอยู่ก็ประมาณสามร้อยห้าสิบ มันร้อยแอสองร้อยแอมป์สามร้อยห้าสิบแอมป์ ฮะสี่สิบแปดโวลต์ เดี๋ยวจะชาร์จลงเจ้า ORA R1 คันนี้นะฮะ ผมเตรียมที่ชาร์จไว้เรียบร้อยแล้ว นะเตรียมที่ชาร์จเรียบร้อย นะเดี๋ยวผมไปไปเตรียมไอ้ตัว ใช้แบตเตอรี่เพียวๆนะฮะเดี๋ยวไปไปดูแบตเตอรี่กัน ครับนี่คือแบตเตอรี่ ที่ผมทำขึ้นเองนะฮะไม่ได้ทำต้องผมไม่ได้ทำแบตเตอรี่ แต่บอกว่าประกอบเอง สั่งมาประกอบนะฮะ นะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับสองก้อนนี้ ก้อนละร้อยหก ไอ้ก้อนละแปดสิบแอมป์ สองก้อนก็ ร้อยหกสิบแอมป์นะครับแพ็คละสี่สิบแปดโวลต์ นะฮะเราก็มี บี เอ็ม เอส คือแบตเตอรี่เนี้ยมันก็ต้องมี บี เอ็ม เอส นะอันนี้ประกอบเองแค่ก็ดูนะครับห่อพลาสติกเฉยๆนะสองก้อนนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น แบตเจลนะฮะ แบตเจลของผม นี่เหมือนกัน อ่านี่ครับ แบตเจลอีกสี่ลูกนะฮะสองร้อยแอมป์สี่ลูก นะสองร้อยแอมป์อันนู้นแปดสิบแอมป์สองลูก นะฮะ อันนี้สองร้อยแอมป์ อันนี้เนี่ยเนื่องจากมันแค่ดูนะครับมันแค่สิบสองโวลต์เองนะนี่ดูมันแค่สิบสองโวลต์เพราะฉะนั้น ถ้าให้ได้สี่สิบแปดโวลต์มันก็ต้องเป็นสี่ลูก เท่ากับว่าสี่สิบแปดโวลต์สองร้อยแอมป์ อันนี้แพ็คละสี่สิบแปดโวลต์แต่แค่แปดสิบแอมป์ นะ เดี๋ยวผมจะ เอาอันเนี้ยชาร์จรถอย่างเดียวดูที่ว่ามันจะได้เท่าไหร่ เนี่ยฮะ โอเค ตอนนี้ผมก็ต่อ นี่ฮะผมถอดออกไปละ ต่อเรียบร้อยละเอาสายไฟเส้นนี้ สายไฟเส้นนี้ ต่อแบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับแล้วก็ มาหาปลั๊กของผมไปที่รถเดี๋ยวเราไปดู ไปลองชาร์จที่ตัวรถกัน มาดูกันว่า มันจะใช้ได้ไหม โอเค เดี๋ยวผมขอ ต่อสายแป๊บนึง โอเค ตอนนี้ผมก็ต่อ นี่ฮะ ผมถอดออกไปละ ต่อเรียบร้อยละ เอาสายไฟเส้นนี้ สายไฟเส้นนี้ ต่อแบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ มาหาปลั๊กของผมไปที่รถ เดี๋ยวเราไปดู ไปลองชาร์จที่ตัวรถกัน มาดูกันว่า มันจะใช้ได้ไหม โอเค เดี๋ยวผมขอ ต่อสายแป๊บนึง เสียบ นี่ นะเครื่องออนระบบมาแล้วนะครับ นะไฟมาแล้วนะครับ เดี๋ยวดูว่ามันจะเข้า กระแสไฟเข้ากี่แอมป์นะ แล้วก็จะชาร์จได้เท่าไหร่ แบตเตอรี่ก็จะตกลงไป เดี๋ยวผมต่อตัว ตัวนึง ตัวนี้ อะแดปเตอร์ นี่ต่ออะแดปเตอร์เรียบร้อย ตอนนี้ผมต่อเรียบร้อยนะครับ ผมจะเปิดสวิตช์เครื่องแล้วนะครับ ถ้าดูนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้ มาแล้วครับ ชาร์จแล้วครับ เมื่อกี้เสียบไม่สนิท มาแล้วครับ โอ้ ดูนะครับว่า จะขึ้น power นะครับ ตัว P จะได้เท่าไหร่ สามจุดสาม สาม โอ้โห สามจุดสี่ ครับ สามจุดสี่ นะฮะ สามจุดสี่ แต่ไม่รู้แบตเตอรี่จะอยู่นานแค่ไหน ดูนะครับ นี่คือแบตเตอรี่ล้วนๆชาร์จนะฮะ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมใส่ตัวนี้ไม่สนิท โอ้ ทำไมไฟไม่เข้า ตกใจเลย เดี๋ยวอินเวอร์เตอร์เสีย อ่า เดี๋ยว ไปดูในตัวรถกัน ดูในตัวรถว่ากี่แอมป์ เป็นไงล่ะครับ สิบ แอมป์ครับ นิ่งๆเลยครับ สิบ แอมป์เลยครับ ใช้แบตเตอรี่นะฮะ อันนี้ก็ ต้องใช้ใช้ผ่านแบตเตอรี่ดีที่สุดนะ อินเวอร์เตอร์ โซลาร์เซลล์ชาร์จไว้แล้วก็ลงแบตเตอรี่ นะฮะ ดีที่สุดครับ ดูนะฮะ มีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้อยู่ห้าสิบ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์นะฮะ ดูด้วยว่ามันจะ ไปได้เท่าไหร่นะฮะ สรุปชาร์จได้นะครับ เดี๋ยวไปดูที่อินเวอร์เตอร์กันว่ากินโหลดเท่าไหร่ อ่า มาถึงอินเวอร์เตอร์แล้วครับ มาดูอินเวอร์เตอร์ กินโหลดกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ อึบดูนะครับ อินเวอร์เตอร์กินโหลดเท่าไหร่นะ โอ้ย แบต เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า แอมป์ โหลด สามพันสี่ร้อย กิโลวัตต์นะครับ โหลดเต็มๆเลยครับ นะฮะ นี่ครับ สามจุดห้า เค วี เอ นะฮะ โหลด หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของอันนี้ของตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์รับโหลดที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โหยอลังการนะครับ แต่ถามว่าได้ไหม แบตเตอรี่ได้เลยครับ เราอ่ะ เอาตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยชาร์จแบตเตอรี่ไว้ นะใช้โซลาร์เซลล์ชาร์จแบตเตอรี่ไว้ หลังจากนั้นเรากลับมาเราก็เอามันชาร์จตรงๆเลยฮะ แต่ถ้าเราจะใช้กับไฟบ้านด้วยเนี่ย มันก็จะถูกแบ่งไปนะฮะ มันจะถูกแบ่งไป นะแบตอย่างเดียวนะครับ output สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สังเกต พี วี นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ไม่มีนะ เป็น ศูนย์ วัตต์ ศูนย์ โวลต์นะ ศูนย์ แอมป์ นะ เอ ซี ก็ไม่มีนะฮะ ก็ดูจากสกรีนก็ได้ฮะ สกรีนมันจะโชว์ นะ เพราะฉะนั้น อบอกได้เลยครับว่า ตอนนี้แบต ห้าสิบ โวลต์นะฮะ ห้าสิบ โวลต์ จริงๆมัน สี่สิบแปด โวลต์ แบต ห้าสิบ โวลต์ ของผมมัน สามร้อยหกสิบ แอมป์ สองร้อย กับ หนึ่งร้อยหกสิบ ก็เป็น สามร้อยหกสิบ แอมป์นะฮะ ใช้ชาร์จ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าผมจะให้แบตยุบไปสักประมาณ โหลดสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอ เพราะว่าเดี๋ยวคือผมเอาไว้ใช้ที่บ้านด้วย ตอนกลางคืนนะฮะ ก็สรุปชาร์จได้ครับ แต่นานแค่ไหนขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่ฮะ ถ้าดูจากโวลต์จากแบตก็คือยังห้า ห้าคงห้าสิบกว่าๆเนี่ยอยู่นะฮะ ก็คือยังรับมือได้ฮะ เอาอยู่ เอาอยู่ นะ กลับไปดูที่ตัวรถอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่า อ่า เนี่ยฮะ มันโหลดเนี่ย สามจุดสี่ห้า กิโลวัตต์เนี่ย สามจุดสี่ กิโลวัตต์ จากเครื่องชาร์จเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวไปดูที่ตัวรถกันครับ มาแล้วที่ตัวรถ โอ้ ถือว่าไฟแรงเท่ากับที่กรุงเทพเลยนะครับ นะฮะ ตัวนี้ไม่ได้ใช้ stabilizer นะฮะ ปกติผมจะกลางคืนเนี่ย จะชาร์จ เอ ซี เพราะว่าแบตเตอรี่ต้องเก็บไว้ ส่วนหนึ่ง ผมต่อตรงจาก เอ ซี เนี่ย ไฟ เอ ซี ตกมากก็ต้องใช้ stabilizer ตอนนี้สังเกตไฟ เอ ซี นะครับ นะฮะ ที่ตัว U นะ ไฟ เอ ซี เข้า สองร้อยยี่สิบ กว่าโวลต์นะ แอมป์ สิบห้าจุดห้า แอมป์ power ได้ สามจุดสี่ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย เอ่อ บอกได้เลยว่า ไฟแรงมาก ในตัวรถเนี่ยจะได้ สิบ แอมป์ นี่ครับตัวรถได้สิบแอมป์ อ่านิ่มๆนะครับ แบตเตอรี่ก็เมื่อกี้ห้าสิบหกก็ขึ้นมา ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ละ นะครับคือ ก็มันจะได้นานแค่ไหนขึ้นอยู่กับขนาดความใหญ่ของแบตเตอรี่นะฮะของผมเนี่ย แบตเตอรี่แค่ สามร้อย สามร้อยแอมป์ นะสามร้อยแอมป์ก็คือมันเยอะมากแล้วก็ แบตตัวนั้นแบตเฉพาะลิเธียมเนี่ยมันจะตัด ที่โวลต์ต่ำนะฮะโวลต์สี่สิบห้าโวลต์มันจะตัดมันจะ save ตัวเองไว้ เพื่อรอชาร์จใหม่ นะฮะ แล้วก็ ตัวรถเองเนี่ย ผมใช้ไปเยอะไงฮะใช้ไป ลองวิ่งหนักๆดู มาถึงจากกรุงเทพมาถึงเนี่ยเหลือ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับใช้แบตเตอรี่นะชาร์จตรง แบตเตอรี่เพียวๆนะครับใช้ใช้ผ่านอินเวอร์เตอร์ ชาร์จได้เลยส่วนตอนกลางวันเนี่ย เราก็เอาแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นั่นนะครับใช้แผงโซลาร์เซลล์ที่เห็นนั่นนะฮะ นะ ชาร์จ ชาร์จเก็บไว้เพราะว่าถ้าเกิด เราไม่อยู่เนี่ยเราไปทำงาน ติดแผงโซลาร์เซลล์ไว้ อ่าให้ให้ให้ได้นะสำหรับเครื่อง ตัวของผม ห้าจุดห้า เค เนี่ยอ่า สาม ห้าจุดห้า เค ห้าพัน วัตต์นะฮะตัวนี้ ก็ใช้แผงอย่างที่เห็นนะครับ นะใช้แผงชาร์จได้ ครับเป็นไงบ้างครับ ก็ โอ้ยร้อนเดินไปเดินมา ก็สรุปว่า ใช้งานได้นะครับ เนี่ยนะ ใช้แบตเตอรี่ชาร์จได้ นะก็หลายท่านมี มีรถไฟฟ้า ก็ถ้าใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวมันก็ ก็ได้แต่นี้ถ้าเกิด ลองดูครับแบตเตอรี่ก็มันไม่แพงแล้วอันนี้เป็นแบตมือสองนะครับผมสั่งมาประกอบเอง อุปกรณ์ทุกอย่างสั่งเองหมดครับ แล้วประกอบเองทุกอย่างทำเองหมดแผงโซลาร์เซลล์ตั้งเองเชื่อมเองยกเองทุกอย่างไม่จ้างนะฮะคือทำเองครับอยู่สวนก็ต้องทำให้ได้ ถ้าจ้างเขาเราก็จะใช้ใช้เงินมาก นะตรงนี้เนี่ย เราใช้แล้วก็เราทำเอง นะ พอดีวันนี้วันหยุดเราก็ทำไว้ ทำให้ดูว่าไฟถูกเก็บไว้ตอนกลางคืนคุณก็มาชาร์จก็เท่านั้น ถ้าใช้มากไม่พอ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ ต่อไฟ เอ ซี เข้าได้ครับ นะฮะ ต่อไฟ เอ ซี เข้าได้ อันนี้ผมปลดออกหมดเลยฮะ ผมปลดออกหมดเลย นะฮะ คือ ถ้า เข้าใจแล้วก็รู้จักใช้ผมก็ว่ามันประหยัดนะ เป็นไงครับก็ คงต้องเท่านี้ก่อนนะครับก็บอกแล้วครับว่า <laughs> ผมหาเรื่องมาให้ดูเรื่อยๆฮะ หาเรื่องมาเรื่อยๆครับไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องหรือเปล่าคราวที่แล้วใช้แผงอย่างเดียวไม่ได้ โป๊ะเดียวร่วงเลย ฮะก็ครั้งนี้เอาแบตเตอรี่ อ่าแบตเตอรี่ร่วมกับยังไม่ร่วมนะนี่แบตเตอรี่เพียวๆนะแบตเตอรี่เพียวๆ ก็ถามว่าผ่านแล้วผ่านแล้วนะฮะหลายคนก็อยากจะเห็นนะครับว่าเฮ้ยมันใช้ได้จริงไหมลองเสี่ยงนะชาร์จรถรถพังรถเป็นไรเปล่าระบบเสถียรมากครับวนออกเต็มเปี้ยเลย อ่าสิบแอมป์ออกเต็มนะฮะ นะอ่าเข้ารถสิบแอมป์เต็มๆนะฮะ โอเคนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตาม คลิป ORA R1 in Thailand ก็มีอะไรก็มามาอัปเดตให้เรื่อยๆนะฮะใครมีอะไรก็คอมเมนต์คือบางอย่างบอกให้จอดรถนอนบางทีผมไม่สะดวกจอดนอนอยากจะจอดนอนข้างนอกมันหนาวครับ นะครับเปิดแอร์นอนทั้งวันทั้งคืนเนี่ยมันหนาว <laughs> ก็เลยเอาไว้ก่อนนะครับก็เอาไว้เท่านี้ก่อนขอบคุณนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับบ๊ายบาย